บ้านใหญ่ขนาดนี้แล้วผมต้องผมต้องร้องเพลงดีๆแล้วแหละ
คุณหมอสุนิลร้องได้แล้วคุณหมอสุนิลร้องได้แล้วท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งโอ้ย โย สารพัดแบบเริ่มล้มแบบเป็นระเนระนาดเป็นโดมิโนก็
ครับ
เราก็แทบจะไม่ไม่เหลืออะไร
อืม
มรดกที่แม่ได้ก็
แล้วช่วงนั้นเอ่อคนไข้เยอะไหมครับ
ได้เดือนละคนเราก็ดีใจนะอุ้ยฝรั่งมาแล้วมาได้ยังไง
อืม ครับ แล้วแล้วเปิดไงเนี่ย
ว่าเราเปิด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 ลมไปเปิดลมไปเปิดลมไป
สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการร้องแลกข้าวครับผม ร้องแลกข้าวโอ้โหเสียงใสจริงวันนี้เรามาอยู่ในคฤหาสน์ที่ใหญ่มากๆครับทุกท่านครับผมก็ยังงงอยู่ว่าผมมาที่นี่ได้ยังไงผมยังไม่กล้าเดินไปไหนเลยไม่กล้าตุกติกเลยเดี๋ยวกลัวทำนั่นนู่นนี่ตกนะครับเพราะวันนี้เราจะมาหาหมอสุนิลครับผมโย่เนี่ยโย่ไว้ก่อนเลยนี่เดี๋ยวตัวจริงเข้ามาเดี๋ยวเราจะไม่ได้โย่นะครับผม ทำไมมันใหญ่ยังเราจะไปหาเขาที่ไหนเนี่ย ผมจะเดินหาเขาที่ไหนเนี่ยวันนี้ ร้อง
อยู่นี่
เอ้า อยู่นี่
มาแล้ว เย้เย้เย้
โอ้ยพลังมาเต็มของผมอีก
มาเลยกันตอนนี้มาได้ยินข่าวว่าจะมาร้องเพลงแลกข้าว
ครับ ใช่ครับพอดี
โอ้โหไม่มาบ้านผมมากินข้าวได้ไม่ต้องร้องก็มาได้
ผมดูจากบ้านใหญ่ขนาดนี้แล้วผมต้องผมต้องร้องเพลงดีๆแล้วแหละเผื่อผมจะได้กินแบบ
เอาละเอาเอาเพลงเมื่อกี้เอาเพลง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 ขุนแผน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 
คฤหาสน์ คุณแผนเลยนะ
ขุนแผนเลย
โอ้ยไปที่ไหนคนต้องขอเพลงนี้เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าผมร้องแล้วคุณหมอถูกใจนะคุณหมอจัดชุดใหญ่ให้ผมเลยจัดให้เลยจัดให้เลยนะโอเคนะ
จัดเลยครับ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้
สิ่งนี้ก็ อยู่ก็ได้เว้ยในใน
หน้ากูโอ้ยแสดงว่าชอบนะ
หาป่วย เออ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา
ตา
ให้ลูกโด่งดังกับเขา
ดัง เขาสับนาชีวิต
เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์
ไม่ สวรรค์
ยังอยู่
ยังอยู่บ่ได้
เมื่อเห็น
เมื่อเห็นหน้าก
โอ้โหู
คุณหมอสุนิลร้องได้แล้วคุณหมอสุนิลร้องได้แล้วท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งโอ้ย ย
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดเลยนะครับเอาละอ่ะหวานหมูโรงงานนี้กูได้กินแบบคฤหาสน์แน่นอนเลย
ไอ้ดูนี่ไปให้กินแบบไหนเดี๋ยวจัดไปเดี๋ยวไปดูสิจัดอะไรให้
โอ้ยแต่ชอบไหมครับเมื่อกี้ชอบไหม
เฮ้ย ชอบมาก
โอ้ยชอบมากๆเลยเอาไว้เอาละกินคักๆเลยมาแสดงว่าต้องเราต้องได้แบบจัดแบบคฤหาสน์ครับทุกคนครับโอ้ยเราต้องแบบพระราชวังกินแบบเหมือนในวังเลย ไปครับคุณหมอ
ครับผมกันครับ
ครับ
ผมได้ยินมาว่ากันเนี่ยคือที่บ้านผมเนี่ยมีเชฟอยู่หลายคน
ครับผม
แต่กันส่งสัญญาณมาบอกว่ากันชอบมาม่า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 ต้มยำกุ้ง
ครับ ครับ
ผมก็เลยผลิตมาม่าของผมเอง
ครับ
กุ้งผมปลูกเองเฮ้ยปลูกเองได้ป่ะ
ปลูกเอง เลี้ยง
เลี้ยงเอง
เลี้ยงเองด้วย
กุ้งเองเลี้ยงเองก็เลยอยากจะให้กันมาลองชิมมาม่าในจานนี้ทำด้วยเครื่องเงิน
ครับ ครับโอ้โห
ช้อนเป็นทองคำถ้วยนี้เป็นเงินเคลือบบราสแก้วน้ำนี่ก็เป็นเหมือนทองคำ
โอ้โห ครับ ครับ โอ้โห
ก็ลองดูซิว่ามาม่าในถ้วยทองคำมันจะเป็นยังไง
มาม่าในถ้วยทองคำ โอ้โห จานนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อย่าถามดิ
อ๋อ
เออ
ต้อง
อย่าอย่าไปรู้เลย
อย่าไปรู้เลยใช่ไหม
อย่าไปรู้เลยอย่าไปรู้เลยรู้แล้วจะเศร้าใจ
โอเค โอ้
กินเลยมาเลย
งั้น ต้องลองใช่ไหมครับโอเคครับคุณหมอครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอชิมก่อนนะ
มาเลย
อืมเป็นมาม่าที่ล้ำค่ามากๆเลยครับ
อร่อยมาม่าบ้านผมอร่อย
ใช่ไหมครับ
ยิ่งนั้นเรายิ่งถ้ากินตอนตีสองตีสามเวลาเมานะ
ยิ่งอร่อยนะ
โอ้โห
โหยกุ้งนี่เลี้ยงเองนะ
กุ้งนี่เลี้ยงเองฮะก็อยู่ในตู้ตู้โชว์ข้างหลังเส้นมาม่าก็ผลิตเอง
เลี้ยงเอง อือ อร่อยมาก ผลิตเองด้วย
ผลิตเองด้วยคือคือคือบ้านหลังเนี่ยเราประหยัดฮะ
ครับอืม
ทุกอย่างเรามักจะผลิตเองหมด
มาผลิตเองหมดเลยนะครับ
จะเป็นน้ำดื่มจะเป็นอะไร
ผลิตเองหมดเลย
ผลิตเองหมดเลยครับ
คราวนี้ครับคุณหมอผมขออนุญาตถามนะครับว่าคุณหมอเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เชียงรายครับ
เชียงรายเลยใช่ไหมครับ
ครับ
คุณหมอเป็นลูกครึ่งไหมครับ
ไม่ครึ่งครับคนอินเดียร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเป็นพ่อแม่เป็นอินเดีย
โอ้ ครับ
ผมมาเกิดที่เมืองไทยก็เป็นคนคนไทยเชื้อสายอินเดีย
ครับ
ก็เหมือนกับคนจีนที่เมื่อก่อนพ้นทะเลมา
ครับ
ลูกหลานก็มาเป็นคนไทยแต่เชื้อสายจีน
ครับ อืม
ก็อันเดียวกันครับ
แล้วคือเป็นคนเชียงรายโดยกำเนิดเลยใช่ไหมครับ
โดยกำเนิดครับ
แล้วความฝันในวัยเด็กของ คุณหมอนี่คุณหมออยากเป็นอะไรครับตอนเด็กๆเลย
สมัยนั้นมันก็คือฝันก็คือมาดูแลกิจการคุณพ่อคุณแม่แต่คราวนี้คุณพ่อผมเสียตอนผมอายุแปดขวบ
ครับ ครับ
มันก็ทำให้ช็อกแล้วก็ท่านไม่ได้ทำพินัยกรรมทิ้งไว้ คือท่านเป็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 นคนรวยคนหนึ่ง
อืม ครับ
ก็มันก็เกิดศึกชิงมรดกมรดกกันโอ้ยาวนาน
อ๋อ
ผมก็เลยรำคาญ ผมก็
ก็เลยออก
นั่งรถทัวร์มากรุงเทพ
นั่งรถทัวร์เลย
สมบัติทัวร์
คือคุณหมอต้องยอมรับว่าคุณหมอเป็นคนที่ ฐานะบ้านเนี่ยก็คือมีตังค์
ตอนแรกๆมี
ถูกต้องไหมครับ มีใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วคือตอนตอนออกมานี่คุณหมอคือเหมือนกับใช้ชีวิตเคยใช้ชีวิตแบบลำบากไหมครับตอนเด็ก
ก็ลำบากนะตอนคุณพ่อเสียก็แบบแบบมันมีการทะเลาะกันในบ้านทุกวัน
ครับ อืม
แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกิจการก็เริ่มล้มตรงตัวนี้ล้มโรงหนังล้ม
ครับ ครับ
โรงแรมล้ม
ครับ
สารพัดหมดเริ่มล้มแบบเป็นระเนระนาดเป็นโดมิโนก็
ครับ
เราก็แทบจะไม่ไม่เหลืออะไร
อืม
มรดกที่แม่ได้ก็ลูกบางคนก็เอาเอาไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอนั่ง มาในกรุงเทพใช่ไหมครับ
ครับ
คุณหมอรู้จัก
ผมก็มีพี่สาวผมอยู่ที่กรุงเทพฮะก็มีญาติๆอยู่
อืม ก็เหมือนกับมีครอบครัว support อยู่ทางนี้
ก็เท่าที่เขาทำได้
เท่าที่เขาทำได้แล้วจุดหมายจริงๆที่คุณหมอเข้ามากรุงเทพเพื่ออะไรครับ
ผมว่าผมจะเป็น big boss ในเมืองนี้ให้ดู
ความฝันยิ่งใหญ่เลยนะจะเป็น big boss แล้วตอนนั้นทิศทางของคุณหมอตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับคุณหมอที่เข้ามา
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ก็ถือว่าเด็กมากๆเลยนะคุณหมอ
ก็ใช่ว่าก็ไม่เด็กนะก็ก็จบทันตแพทย์แล้วอะไรเงี้ย
เด็กมาก ครับอืมแล้วเข้ามาปุ๊บคือความใฝ่ฝันเราอยากจะเป็น big boss แล้ว
big boss
คุณหมอเริ่มเริ่มต้นยังไงครับในกรุงเทพ
ก็ทำงานทำงานที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยกับโรงพยาบาลเพชรเวช
ครับ
ก็ภายในไม่กี่เดือนก็ขึ้นเป็นหัวหน้าแผนกเลยก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณสักสามปีก็แต่งงานเสร็จแล้วก็ทำงานได้สิบกว่าปีก็มาเปิดคลินิก
ครับ
คือตอนนั้นนะมันเป็นจุดผันผวนแบบว่า
อืม ครับ
ฝรั่งเริ่มเข้ามาเมืองไทยกันเยอะ
ครับ
ก็เริ่มเข้ามาบินเข้ามาทำการรักษาผมก็เริ่มเห็นว่าเฮ้ยบำรุงราษฎร์ก็ทำนะหลายๆโรงพยาบาลก็ทำอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ ครับ
เราก็สามารถทำได้ ผมก็เลยเปิดคลินิกรับต่างชาติ
เปิดคลินิกรับต่างชาติแล้วช่วงนั้นเอ่อคนไข้เยอะไหมครับคน
ก็ก็เยอะก็ใหม่ๆก็ได้เดือนละคนเราก็ดีใจนะอุ้ยฝรั่งมาแล้วมาได้ยังไง
ครับ อืม
วันที่ฝรั่งมาวันแรกนี่พายุพายุแบบตื่นเต้นมากว่าเราเราได้ลูกค้าฝรั่งแล้ว
ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็มาแบบมรสุม
มรสุมคือเยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากแต่แต่ตอนนั้นคือยังไม่มีโซเชียลใช่ไหมครับคุณหมอ
ไม่มีมีมีแต่ตอนนั้นเนี่ยนะเป็นคนที่
ไม่ ครับ
anti social
อ๋อ
เป็นคนคิดว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยคือสิ่งไม่ดี
ครับ
สิ่งที่ทำให้สามีภรรยาทะเลาะกันคือสมัยนั้นนะการใช้โซเชียลมีเดียมันไม่ใช่อย่างนี้
อ๋อ ครับ
สมัยนั้นการใช้มีโซเชียลมีเดียคือคือการไปไปไปจีบสาวอื่น
ครับอ่า
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่มีใครสนใจจีบสองจีบสาวแล้วก็เป็นทุกคนเป็นเพื่อนกัน
ครับ ใช่ครับ ครับ
ไปไหนก็ไปด้วยกัน
อืม
แล้วก็เรามาใช้ในเชิงธุรกิจ
ครับ
เพิ่งเพิ่งมาเริ่มใช้ในเชิงธุรกิจได้ประมาณสักห้าหกปี
ครับ ครับ
ครับ
แต่เท่าที่ผมติดตามคุณหมอมาใน TikTok เนี่ยคือเหมือนคุณหมอเป็นคนที่ใจดีมากๆเลย
เราแน่นอนครับ
ใช่ไหมครับคุณหมอเป็นคนที่ใจดีแล้วคุณหมอเปิดโอกาสให้แบบสมมติว่าคนที่ไม่มีเงินเนี่ยอยากจะมาทำฟันของคุณหมอหรือคุณหมอแบบมีนโยบายอะไรให้เขาไหม
ครับ ก็มาคุย ก็ต้องมาคุยกันต้องมาดูกันว่าไม่มีเงินจริงหรือเปล่าแล้วความจำเป็นที่ต้องการฟันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
คุณมีความจำเป็นขนาดไหน
ครับ
ความจำเป็นระดับคุณเนี่ยคุณไปเข้าคิวโรงพยาบาลรัฐอาจจะสักสองเดือนก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณอย่ามาหาผม
ครับ
แต่ถ้าบางคนมามันเป็นพระภิกษุเอ่ยมาใครมาแล้วก็เราดูแล้วว่าท่านท่านลำบากจริง
ครับ ครับ
เราก็เราก็ทำให้แล้วถ้ามันเป็น field ของเราเอง
ครับ
ครับเราเราก็ทำให้ฮะ
แล้วคุณหมอมีความสุขไหมครับเวลาแบบเห็นคนไข้เขาแบบ happy แบบคนมาทำฟันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีความสุขครับเราก็มีรอยยิ้มสนุกสนานเฮฮาทุกวันครับ
ครับ
ก็ได้ดูก็มีความสุข
แล้วระหว่างการเป็นหมอฟันคุณหมอมีความฝันอะไรอีกไหมครับที่อยากจะทำ
ก็อยากที่ผมอยากจะทำนะ
ครับ
ก็ผมอยากจะอยากอยากจะมีเพลงฮิต
ครับ
ติดชาร์ตอาจจะไม่จำเป็นต้องล้านวิวนะเอาสักเก้าแสนวิวก็ได้อะไร
ครับ ครับอืม
ก็อยากจะมีแต่ในในใน TikTok เราก็ทำได้ดีนะฮะแต่ก็เรายังหาวิธีการทำใน
ครับ
YouTube ไม่เจอหนึ่งคือเราไม่ซื้อ
ครับ
ถ้าเราเป็นนักร้องนายคิดดู
ครับ
กว่านายจะเขียนเพลง
ครับ
กว่านายจะร้องเพลงอัดเพลง
ครับ
นายเหนื่อยแทบตายละ
ครับ
คราวนี้นายก็ต้องมาซื้อวิวซื้อซื้อวิว YouTube อีก
ครับ ใช่
ผมเห็นคนซื้อกันเขาบอกว่าซื้อเพื่อที่จะเปิด
ครับ
ให้ให้ YouTube มันกระจายผมไม่เชื่อนะ
ครับ ครับ
ถ้าเพลงเราดีนะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับคุณหมอผมก็เคยมีความคิดที่ที่อยากจะซื้อนะแล้วพอพอผมมองมองโดยรวมแล้วว่า
เดี๋ยวมันก็ไป ครับ
ถ้าเพลงเรามันดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะไปของมันเองต่อให้เราไปจ่ายปุ๊บถ้าเพลงเราไม่ดีจ่ายได้ยอดครบแล้วเราก็ต้องมันก็หยุดเหมือนเดิม
มันก็หยุดตัวอยู่ตรงนั้นน่ะมันก็มันก็หยุด
ใช่ครับเพราะเพลงเรามันไม่ดีสู้เรามาตั้งใจทำเพลงดีๆแล้วปล่อยดีกว่า
ถูกต้องครับ
ใช่ครับโอ้
ผมก็คิดอย่างเงี้ยฮะ
แสดงว่าคุณหมอมันก็มีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องด้วยนะครับ
อยากอยากเป็นนักร้องไม่ไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเก่งนะฮะทุกคนคือคราวนี้ผมก็ร้องเพลงเสร็จปุ๊บโปรดิวเซอร์ผมคุณกฤษเขาก็บอกว่าหมอสุนิล
ครับ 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 ครับ
คุณเป็นได้คุณเป็นแรปเปอร์ได้
ครับ
แรปเปอร์นี่คือการเล่าชีวิตตัวเองการเล่าเรื่องเล่าเรื่อง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมี
ครับ
beat มีอะไรมาเกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ
มันก็ผมก็มันก็เหมือนกับว่าโอเคถ้าผมเป็นแรปเปอร์มันง่ายขึ้นการร้องเพลงเขาจะให้ผมร้องเสียงเหมือนที่คุณร้องเนี่ย
ครับ ครับ
ผมยังคุณสอนผมเมื่อกี้ผมยังจำเนื้อร้องไม่ได้เลยอะไรนะ
ครับ <laughs> ครับ
นางนาง
สาวเมืองสวรรค์
สาวเมืองสวรรค์ผมจะต้องไปฝึกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณช่วยอัดท่อนเนี้ยนะสาวเมืองสวรรค์นะแล้วก็ไลน์มาให้ผมด้วยนะ
ครับ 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 ได้ ได้ครับนี่แหละครับก็คืออีกมุมหนึ่งของหมอสุนิลคืออยากจะเป็นนักร้องนะครับซึ่งผมมองว่าการที่เราจะเป็นนักร้องมันเป็นสิ่งที่เปิดมากสำหรับทุกวันนี้โอเพนมาก
ครับ
ไม่ใช่แค่แบบคุณเอ่อขอแค่แบบมีสื่อโซเชียลทุกวันนี้ก็เป็นนักร้องได้แล้ว
ได้แล้ว
ใช่ครับ
และหนึ่งคือเราและการทำเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเยอะ
ครับ ครับ
อย่างลูกชายผมเป็นโปรดิวเซอร์
ครับ
เขามีเครื่องอัดเสียงเนี่ยชุดหนึ่งละ
ครับ
เขาบอกผมว่าป้าป้าลงเงินอีกนิดเดียว
ครับ
เราจะได้ชุดใหญ่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวนี้ผมอัดอัดที่อัดที่บ้านเลย
อืม
บางทีกลางคืนทุ่มวันไหนเสร็จคนไข้เสร็จเร็วใช่ไหมครับ
ครับ
ผมบอกโปรดิวเซอร์ผมปะมามาอัดกัน ก็อัดบางคืนได้สามเพลง
อืม สามเพลง
สามเพลงเลย
โอ้แสดงว่าก็คือแบบทำกันอยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็กินนอนตรงนี้เลยป่ะครับ
ครับ อันนั้นไม่ไม่ก็ประมาณตีสองตีสามก็เลิกกันก็กินกันนะดื่มกันไปร้องกันไป
อ๋อตีสามก็เลิก ครับผม แล้วอย่างนี้ผมแอบถามหน่อยคุณหมอปาร์ตี้บ่อยไหมอยู่ที่นี่
บ่อย บ่อยฮะ
บ่อยเลยใช่ไหมครับ
บ่อยไม่บ่อยก็อาทิตย์ละครั้งต้องมี
โอ้โหอาทิตย์ละครั้งต้องมีนะครับ
อาทิตย์ละครั้งต้องมีหมายความว่า
ครับ
วันพุธจะเป็นวันเบาๆ
ครับ
แล้วก็วันเสาร์จะเป็นวันหนัก
อืมแล้วผมถามหน่อยว่าหลังใหญ่ขนาดนี้อยู่กันกี่คนครับคุณหมอ
เอ่อปกติอยู่กันสี่แต่ตอนแต่ช่วงนี้เด็กๆอยู่ตอนนี้แต่ถ้าธรรมดาแล้วก็เด็กๆก็ไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์
ครับ อ๋อ
แล้วก็ก็มีผมกับภรรยาสองคน
อยู่กันสองคน
อยู่คนสองคนคนใช้ก็ยี่สิบสี่คน
ครับ คนใช้ยี่สิบสี่คน
คนดูแลยี่สิบสี่คน
โอ้โห คนดูแลยี่สิบสี่คนแล้วก็คืออยู่ในบ้านหลังนี้แหละคุณหมอ
เขาจะอยู่อีกโซนหนึ่งฮะจะอยู่อีกโซน
อ๋อแล้วเขาก็จะเข้ามาตอนที่เขามาทำความสะอาดอะไรอย่างนี้เข้ามาครับ
เขา ก็ก็ ห้องนอนผมห้องนอนเดียว
โอ้ ครับ
ใช้คนทำความสะอาดห้าคน
ห้าคน
ห้าคนใช้เวลาสามชั่วโมง
ใหญ่นี่ขนาดผมลองเข้าไปในห้องน้ำนะครับห้องน้ำนี่ใหญ่กว่าห้องนอนบ้านผมอีกครับโอ้โหใหญ่มากคุณหมอแล้วเข้ามาเหมือนเป็นแบบคฤหาสน์ในพระราชวังนะครับ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ขนาดคือมันเป็นบ้านที่ว่าไม่ได้ใช้เงินมหาศาลนะครับแต่เป็นบ้านที่
โอ้ครับ ครับ
ทำออกมาแล้วสวย
ครับ
ใครก็ช่างที่มาบอกว่า
ใช่ครับ
มึงมึงซัดทุกมุมแต่มึงไม่ได้ลงเงินเลย
ครับ
ของพวกเนี้ยที่เอามาใช้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้แพงคือบางคนทำบ้านเนี่ยจะต้องไปเอาไม้แบบท่อนบะเริ่มบะเริ่มบะเริ่มแพงมาใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ อ่าเข้าใจครับ ครับ
ของแบบมูลค่าเราบอกอย่าไปซีเรียส
ครับ
ไม้อัดแข็งนี่แหละทำได้หมดทุกอย่าง
ครับ ก็คือเอาง่ายๆคือคุณหมอเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับสิ่งของ
ไม่มีไม่ยึดติดจะใส่แบรนด์อะไรก็ได้
แต่เพียงแค่ว่าเราชอบอย่างเงี้ยถูกต้องไหมครับผมก็คิดแบบคุณหมอนะเราชอบแล้วเราก็อยากจะทำเราก็อยากจะมี
ครับ ครับ
ซึ่งในในหลายๆสิ่งที่เราเอามาองค์ประกอบเราก็มองแค่ว่าเราอยากจะทำในสิ่งที่มันคงทนที่สุดเราไม่ได้แบบไปยึดติดกับแบรนด์อย่างนี้ใช่ไหมคุณหมอ
ไม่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 ยึดติดกับแบรนด์
ใช่ ดีใจมากๆครับที่วันนี้คุณหมอเปิดบ้านแล้วก็ทำมาม่าสุดแสนอร่อยนี่มาม่านี่ทำเองด้วยกุ้งทำเองด้วย
คุณทำอะไร
สุดท้ายครับคุณหมอครับผมอยากจะให้คุณหมอเนี่ยให้กำลังใจกับเด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่ที่กำลังสู้ชีวิตแล้วก็อยากจะมีชีวิตที่ดีๆยังไงฝากคุณหมอให้กำลังใจหน่อยครับ
อย่าท้อนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดขอให้เป็นคนซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์อดทนทรหด และอย่าอย่าอย่าคนคนเดี๋ยวนี้เนี่ยมักจะหมิ่นเงินน้อย
ครับ
เห็นบางคนเห็นทำฟันเคส จุกจิกจุกจิก
ครับ
ไม่เอาได้ไหมพี่เอาเคสใหญ่ๆมาให้
ครับ
นั่นแหละอย่าไปหมิ่นงานที่มันได้เงินน้อย
ครับ
นั่นแหละสำคัญที่สุดแล้วก็ซื่อสัตย์สุจริตทำให้มันถูกต้องขยันเข้าทำงานให้ตรงเวลากลับมาตามเวลา
ครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ปังเอง
อืมเนี่ยครับเป็นกำลังใจดีจากคุณหมอสุนิลครับก่อนจบวันนี้ครับผมมีกระเช้าแบรนด์ครับผมคุณหมอครับมามอบให้ครับ
อ๋อขอบคุณครับอ๋อ นะครับ
นี่เลยครับอันเล็กๆน้อยๆครับคุณหมอครับ
ขอบคุณ ขอบขอบคุณครับดื่มบำรุงครับ
ครับ ครับผมไม่ต้องพูดชื่อแบรนด์นะครับเพราะเขายังไม่เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับถ้าอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้เราเดี๋ยวเราจะเปิดชื่อให้เลยนะครับขอบคุณคุณหมอมากครับวันนี้ครับขอบคุณมากๆคร
ครับสวัสัดีครับ
บ ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอสุนิลมากๆครับสำหรับ การให้ความรู้วันนี้ได้รับรู้อะไรหลายๆอย่างเลยในหลายๆมุมนะครับแล้วก็ อี พี หน้าร้องแลกข้าวจะไปขอข้าวกับใครต้องรอติดตามครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณหมอสุนิลมากครับขอบคุณครั
สวัสดีครับร้องแลกข้าวครับ
บ ครับกดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งข้างล่างได้เด้อ
ฝากติดตามช่องซุปเปอร์ด็อกโยด้วยนะครับ
ครับผม
ฟลิกผมก็ลิดอยู่ร้อนเพียงแค่คิดผมก็มี heart on Super Dog yo baby let's go เดินเข้ามาในแมนชั่นและคุณจะเย็ดโดมองสาวๆตรงที่บาร์ก็พร้อมจะ get low ไม่จำเป็นต้องเช็คราคาเพราะเพชรมีเม็ดโต ไอ้นั้นมาจากเคียงไฮ้น้องนั้นอยากจะเคียงกายน้องนั้นบัตรต่อเกลือไอ้นั่นไอ้เต็มกว่า